เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับวันนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Barbecue Simulator นะครับ <laughs> วันนี้อยู่กับบูมนะครับแล้วก็พี ทำไมพวกมึงสองคนมันเหมือนในชีวิตจริงจังวะ
ใช่เลยพี่หัวเฮีย
<laughs> พี่บอกอย่างนี้เลยตอนนี้เราอยู่กันในโหมดอะไรไม่รู้หมีนะ
ก็เซตัวเองกันนะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันลองเข้าไปเล่นดูไหมเผื่อจะมั่วๆได้อยู่นะเราต้องปิ้งบาร์บีคิวกันตรงนี้
เราก็ไปเล่นด้วยกัน
โอเค ข้างหลังคือหมีเหรอ คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาต้องทำอาหารให้หมีเว้ย
อ๋อเหรอเดี๋ยวคือถ้าไม่ทำเดี๋ยวหมีจะโมโหมากินเราเงี้ยเหรอ
มีกระดูกข้างด้วยเนี่ยโดนกินไปแล้วคนหนึ่ง
Not ready
<laughs> ดื่มเบียร์เลยอะ
เล่นไงอ่ะ
อย่าถามกูกูก็ไม่รู้
เอา
ทำอะไรอะ
อะไรพี่
พักผ่อนเลย
<laughs> เข้ามาก็นั่งเลย
พี่บูมเหนื่อย พี่บูมเหนื่อยแล้ว
เอ้ย ขออนุญาตเปลี่ยนโหมดนะครับ เอาล่ะมาใหม่กันดีกว่ามาอยู่ในโหมด sandbox นะโหมดเมื่อกี้มันปัญญาอ่อนเกินโหมดนี้บูมกับพีเคยเล่นแล้วใช่ไหม
ได้เคยเล่นละ
ก็คือเราจะจำลองการทำบาร์บีคิวที่แสนอร่อยหลังบ้านถูกไหม
แบบนี้ไง
ไอ้เหี้ย
<laughs> กดอะไรวะ
กดคิว
สิบกีจี
ได้ยกอะไรละติ้งไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ยกหลบ
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงเหี้ยดิ
ไอ้น้อง บอกกันน้อง
กินหมาย่างได้ไหม
เป็นหมา เฮ้ยนก
หมาแบก เดี๋ยวเปิดตู้เย็นก่อน
กูอยู่ไหนวะเนี่ย
วันนี้เราจะกินอะไรกันดีเนื้อซี่โครงไหม ทำไมรู้สึกว่ากูจะตายวะ
<laughs> ฟังตา ปลาไปโดนละ
โอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น
<laughs> ฟังตา <laughs> ทำอาหารไหมเราลองทำอาหารไหม
อ่ะลองจริงจังใช่ไหมได้ตอนนี้กูมี
แบบ เป็นการเป็นงานอ่ะ
charcoal อยู่ charcoal
เทน้ำเลย
โอเค
กูใส่ถ่านกันนะใส่ถ่านเขาบอกว่าต้องใส่ถ่านกับเชื้อเพลิงหรือเปล่า
ใช่แล้วก็ยิงบีมเลย
<laughs> อะไรกันยิงบีบ ไหนมันใส่ถ่านไงคายดิ้ง
ใส่ไปแล้วดิใส่ไปแล้วดิ
จริงเหรอ 0% อยู่เลยนะ ถ่านเอ้ยไม่ใช่ถ่านในเชื้อไฟป่ะเชื้อไฟเนี่ยเชื้อไฟอยู่ไหนอะ
เราสามารถทำในบ้านได้เลยนะ
อ๋อนี่ไงมันเป็น super kindling กันนะเนี่ย <laughs> มันจะจุดอย่างนี้เลย ผงเชื้อเพลิงโอเค
เสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็จุดไฟเลย ยุ่ง เสร็จแล้ว
ไม่เห็นมีค่าเพื่อนได้เลยวะ
เสียใจด้วยไอ้น้อง <laughs> ที่สังหาร
ไอ้เหี้ย พี่ไฟปิดแล้วพิมพ์ แถวนี้มาดิ
เออกูทำพิซซ่าอยู่อะ
เนี้ยมาดิ
แป๊บนึงกูพยายามทำพิซซ่าอยู่ ไอ้เหี้ยนี่ขี้ไปเลย
พี่ได้เขาเอาไปย่างกันเนี่ยน้องตัดหญ้าเลย
ทำไม ไอ้ตัดจริงๆด้วยวะ
เฮ้ยปลดล็อก achievement
เอ้
เจมมานี่เจมมานี่
ย อะ
สู้สู้สู้
สู้
สู้สู้
เอาทำไมกูตายวะ
นี่
เกม
ไอ้เหี้ยพิซซ่ากูมันยังดิบอยู่วะวางบนไฟเลยมันดิบวะ
คืออะไรอ่ะ มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหนกันเนี่ยมึงอยู่ไหนกัน
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน
อ๋ออยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน
พิซซ่าแม่มึงเอามาจี่กระทะเหรอ
มันให้จี่กระทะ
พิซซ่าแม่มึง
มันให้ทำอันนี้จริงๆเจมึงเลย
มึงถามเชฟมึงถามเชฟ
ไม่
พิซซ่าเขาทำอะไร
มัน เปิดเตาอบได้ป่ะ
มันคือเกมเว้ยเจมมันคือเกม
เอามันคือเกมเหรอ
มึงใส่ผงกะหรี่ลงไปยัง
พิซซ่าแม่ใส่บรอกโคลี
หลีกไปเดี๋ยวกูตัดคอย พิซซ่าตกเลย พิซซ่ากูตกเลย
หยุด อะไรเฮียของในบ้านที่ใช้ไม่ได้เฮียอะไรเลยเหรอฮะ
ไม่ได้ดิ
อ๋อมันแบบมึงบังคับให้กูใช้ในของข้างนอกโอเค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 
พวกมึงอะปรุงไม่เป็นเดี๋ยวกูปรุงเอง
โรเปโรเปโรเปอะโรเปโรเป
ปรุงไม่เป็นเดี๋ยวดูกูปรุง
โอเคกูตั้งใจเล่นแล้วกูตั้งใจเล่น
ซ้อมมวย
แล้วทำกับข้าว
ชกมวย ซ้อม ไอ้เหี้ยนี่ก็จืดโง่เลย
โอ้ยเหี้ยนี่มึง กูกำลังตั้งใจเลยไอ้สัตว์ดิ
เฮีย
เอามึงดีแป๊บนึง
ซ่ากูไม่เห็นกินได้เลยวะ
นี่มันต้องมาทำกับเตาไฟโง
มาใส่เกลือกันไอ้น้อง
่
มันให้ทำเตาอบเจม
เตาไฟมึงเชื่อกูมึงเอามาทำเตาไฟ
กูหงุดหงิดละกูหงุดหงิดละ
มึงเคยเล่นมาก่อนหรือเปล่าล่ะกูนั่ง
อ๋อ มึงมานี่เด้นี่
โอ้ยกูเยี่ยวแตกเล
แล้วใครเยี่ยวใส่
ย
ใครเยี่ยวใส่กู
เยี่ยวใส่หน้ามึงไง
เฮ้ยระบบใหม่บุ้ม
ฮะ
ฮะ
รู้ระบบใหม่ยืนอยู่ตรงกูแล้วก็กดตัวพีแล้วก็พีใส่เลยกดตัววีกดเยี่ยว
อ้าปากรับเลยกินน้ำเลย
ไหน กดไลค์กดไลค์กดไลค์ออกดวี
กดพีกดพีกดตัวพี
กดรัวเหรอมันบอกเยี่ยวกูหมดอ่ะมันบอกเยี่ยวกูหมดเออ
กดครั้งเดียว เยี่ยวหมดแล้วมันต้องเยี่ยวใส่กระโถนด้วยนะ
เนี่ยมึงเห็นป่ะนี่เนื้อตรงเนี้ย
อ่า
มันปรุงก่อนด้วยมึงก็หยิบเครื่องปรุงไปปรุงแค่นั้นเอง
อ๋อกินเลยได้ไหม
เข้าใจไหม ในฟุตบอล
เฮ้ยนี่มันโอ้โหนี่มันเชฟพีนี่หว่าสุดยอดไปเลยพี บุมบุม
โอ้ย ฉลาดนี่หว่า
เฮ้ยบุมดูมันจริงจังว่ะ
เอ้า
พลิกแผ่นดินนะพลิกแผ่นดิน
กูกำลังทำอยู่
อันนี้เดี๋ยวช่วยเติมไฟนี่เติมเชื้อไฟทุกคนเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
พี่
อย่าไฟแรงเกิน
อะไรวะ
ยากดิ
เออไอ้เหี้ยรีบย่างดิไอ้เหี้ยเชฟย่างไม่คุ้ม
จ้างเฮียอะไรจ้างเฮียอะไร
กลัวแล้วมันทนไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
องศานี้เยี่ยม
ไหนเอาสักอันเอาสักอันโอเคไหมเอาสักอันโอเคนะ
ชี้หน้ายังไงมึงกดอะไรวะ
กดกี้ขวา
ไอพีมึงมาทำนี่ก่อนโอ้ย
ดับไฟ ดับไฟ
ตอนนี้พี่เหนื่อยแล้ว
เอ้ยโอ้โหมึงเหนื่อยมึงนั่งรอเลยเหรอ
ดับไฟ ดับไฟ
เอาเบียร์ไหมนี่เบียร์เย็น เบียร์วุ้น เอาไหนไม่เหนื่อยละ
ขออนุญาตพักสายตา
เพื่อนกินจริงๆ
ได้เลยเยี่ยวเยี่ยวใส่ ย
กลางร่มนี่ฝนตก
จี <laughs> ขาเลย
ไอ้เหี้ยมันจะเสร็จสักอันตัวเนี่ยเนื้อเหี้ยอะไรเนี่ย
ใส่กระเทียม เอามาจากคืนเลย
เดี๋ยวนะมันต้องใส่อะไรบาร์บีคิวซอสมิ้น
คือทำไมมันไม่สุกสักทีวะ
ไม่
มึงจะเยี่ยวเลยแต่เพี้ยแล้ว
ปรุงรสไอ้น้อง
ไอ้กู
น้ำส้มสายชูฮะ
มันบอกว่าซอสไม่พออ่ะบาร์บีคิวซอสเดี๋ยวกูไปเอาซอสอะไรเหี้ยเดินเยี่ยวแตก
อยู่ในบ้านเนี่ยซอสเต็มเลยเนี่ย
โอเคบาร์บี
ในตรงโต๊ะดิ
คิวซอสนะไหนบาร์บี
ใส่มิ้นท์ด้วยใส่มิ้นท์เอามิ้นท์มา
เฮ้ยนี่มาแล้วมาแล้วบาร์บีคิวซอส
กูใส่เกลือไปละเดี๋ยวกูใส่มิ้นท์ด้วยเอามิ้นท์มาด้วยนะ
ขอ บาร์บีคิวซอส
มันบอก need more อ่ะมันบอก need more
เฮ้ย บาร์บีคิวซอสได้แล้ว
ใส่มิ้นท์เข้าไป
มัสตาร์ดมัสตาร์ด
พริกไทยพริกไทย
แป๊บนึงดิกู มีมือเดียวอะทำไงอะแป๊บนึง
กูช่วย
เฮียนี่มอง แอบมองเยี่ยว
ถ้าไม่ใช่มัสตาร์ดไอ้เหี้ยนี่มึงเป็นเหี้ยอะไรกัน
แอบมองกูเยี่ยวไอ้เหี้ย
มัสตาร์ด ไอ้กูตั้งใจเล่นอยู่นะเนี่ย
ดีดี เนี่ยมัสตาร์ดมัสตาร์ดพีนี่กูมัสตาร์ดแล้วโอเคป่ะ
โอเค
ใครเดินเข้ามาเล่นเป็น ไอ้เชี่ยได้กินแรงเพื่อนเอ้าไอ้เหี้ยไม่
ใส่เลย
อ้าว
โดน
ทำไรเมื่อกี้
ไม่ได้ทำอะไรครับพี่ บอกต้องการไว้ทุกอย่างไว้แชม
มึงเอาอะไร
White snake White snake
เปญ ใส่หน้ากาก ดำเลย
What the fuck มันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ถามบูมเลยบูมเคยเล่นไหมเหรอ
ไม่เคย
เนี่ยเจอแล้วไว้
นี่ไง white
เฮ้ย
แชมเปญ
champagne นี่ไงเปิด้เลย
โอ ยขอ
เทใส่เลยกูเป็นคนเจอกูต้องเท
มากินเลยเนี่ย เฮ้ยให้กูมีผลงานบ้างดิ
ผลงานทำผลงาน
ทำไมอยู่เอากูเยี่ยวแตกมั่วเลยเอ้า เสื้อผ้าไม่ซัก เฮ้ยมัน ไอ้บูมอาบน้ำไปด้วยนะ
ฮะ
ดูดิ
ไหน
เนี่ย
เฮ้ยเออว่ะ
อุ้ย พัฒนาลองดิ
มันหลับไปเหรอมันลงไปนอนหลับเลยนี่
เฮ้ยปรุงเสร็จแล้
เป่านิ่ง
ว
อ้าวทำไมไม่โดน มีกระโดดมีกระโดด
กลัวหลบหลีกไปดูไปกินข้าวด้วย
ใช่ใช่ใช่
กูจีก่อน
มันจะเอากูคืนแน่ๆเลย ไม่โดน
กูปรุงเสร็จแล้ว
เอาอ๋อนี่ยังไม่เสร็จอีกเหรอเอาไฟ power กูไฟเลยปะ
โอเค
ใครมัน
เชี่ยดิ เยี่ยว
ไอ้เหี้ยกูกิน
ไอ้นอนเยี่ยววุ้งเลย
น้ำอยู่ไอ้เหี้ยเจาะกระเพาะเยี่ยวกู
เฮ้ยเนื้อมัน 31% แล้วทุกคนโอ้ยเรากำลังจะได้กินเนื้อ
เบียร์
ตรงนี้เก็บผักได้ด้วยนะ
ก้อนแรก โอเคโอเคแป๊บนึงนะเมนูนี้ยังไม่ได้ใช้ผัก
เฮ้ย
ไอ้เสียงอะไรวะ
ตบโดนอะไรไหมเออ
จริงเหรอไอ้เสียงเอาตะหลิวไปตีมั่วเลย
โอ้ยเหี้ยเลย
ตีเลย
เก็บไอ้เหี้ย
ไอ้
ไอ้ความ
แล้วตีแมงวันเหรอ
สุขระดับเกิน 100% เดือนหมายเขาว่าอะไรวะ
สุกมาก เดี๋ยว ลองพลิกด้านก่อน
ทำอะไร อ๋อต้องกลับด้านอ๋อ
พลิกก่อน โอ้ยมันดังชาเลยอะ
มันต้องคุกสองด้านเลยเหรอมึงพลิกดิ
พลิกแล้วเนี่ยทำไมมัน
ครับ
110% นะ
โอ้ยจังหวะนี้เรียกมาแล้วสู้
เหมือนรวมคนสมาธิสั้นหรือทำอาหาร ให้ทุกคนดูครับ
เอ้ยเอากับความด้านแล้วนี่
เฮ้ย
กูกลับด้านเนื้อ
โอ้ยโอ้
แต่ด้านนี้มัน 140% เลยอะ
น่าตื่นเต้น น่าตื่นเต้นมาก
พลังงานเพิ่มขึ้น
แค่กลับด้านเนื้อก็ตื่นเต้นแล้วเหรอโอ้โหสุกไป 142%
จาวิสทำงานหนักให้น้อง
โอ้ยจะได้กินไหมเนี่ยเร็วเอ้ยมันเอาไฟไปจี่เพิ่มได้เว้ย
เหมียวอย่าเจม
ระหว่างนั้นเราไปหาอย่างอื่นดูไหมบุมข้างหลัง
เดี๋ยวมัน
วันนี้เรา
บ้านนะ
ไหม้
ต้องสู้โอ้ยเข้าแล้วเรียบร้อยโอ้โหตอนนี้ยิงไปแล้ว
ข้างหลังบ้าน แล้วมึงจะฆ่ากูทำไมเรา
เฮ้ยเสร็จแล้วกินข้าว
โอเคกินข้าว
ให้หมากินเลย
ไอ้หมายังไม่แดกเลย
ของกูไอ้น้อง
แต่
ไอ้เหี้ยภูมิอย่าแย่งกูกิน
คนแย่งไปแล้ว
เจี๊ย
ได้หลบหลีกแตกเลย
โอ้กูเยี่ยวแตก ไอ้เหี้ยตัวกูเยี่ยวแตกเลย
คนไอ้ยังได้ไปไหนได้บูมไปไหนแล้ว
โดนปลาเยี่ยวแตกไอ้เหี้ยมาขโมยข้าวกู
ริวเซโนไอกาเกมินี
มาไอ้สัตว์เอาไปไหนละเอา
หายตัว
เฮ้ยสเต็กเนื้อชิ้นนั้นกูขอได้ไหมได้โปรด
เสียใจด้วยเพราะตอนนี้พี่กำลังจะรับประทานอาหารแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยขโมยเนื้อกู
ดูท่ากินเสร็จก
ไอู้
ไอ้เหี้ย กูขอดูหน่อยดิกูขอดูหน่อยว่าจะกินได้ยังไงอ่ะขอดูแป๊บนึงได้เปล่า
ไม่ให้
โอ้ยกินเลย
เฮ้ยมันไม่ได้มันสเต็กเนื้อชิ้นเดียวของบ้านนี่เลยนะไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงช่วยไปทำเตาอื่นได้ไหมวะนี่มันข้าวกู
นี่ทำอะไรอ่ะ
อย่ามาเยี่ยวใส่ข้าวกูด้วย
ไก่ย่างเหรอเอ้ยได้
มึงไงยังมึงไม่ทำมันอื่นดิมึงจะมาได้ทำไมอ่ะ
กูจะช่วยเพื่อนทำอาหารไง
ไม่อันนี้มันของกู
ไม่ของกูของเพื่อนก็เป็นของเราอ่ะ
ไอ้นี่ดับไฟอ่ะ
อย่างนี้ต้องกินไก่ย่างสูตรพิเศษโรยพริกไทยเอ้ย ทำไมมันใส่แล้วมันไม่ขึ้น
ไม่กูทำเตาอื่น
เฮ้ยเอาแล้วมึงจะแย่งกูทำทำไมก็
อยากกินกินไป เตาอื่น
แทนที่จะช่วยกันทำ แล้วนั่นเอาไก่ไปไหน
ไอ้นี่
เอาไก่เข้าไปอีก มึงเป็นคนเหี้ยเลย
ไก่นี่กูปรุงแล้วนะ ปรุง
ทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยมันคืออะไรวะ ปรุงแทบตายสุดท้ายบินออกนอกบ้านพี่มึงรู้ว่าไก่มึงบินได้เลยมึงต้องระวังไก่มึงบินด้วย
ไอ้บอ ไอ้เหี้ยไก่กู
มันบินมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายมึงหนีมันยังไม่ตายมึงต้องเชือดคอมันก่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยมึงเยอะ
กูพยายามแล้วมันบินหนีไปไอ้เหี้ย
กูเห็นทุกเหตุการณ์เลยไอ้ละบ้าน
ไอ้เหี้ยนี่มึงเอาไก่กูไปอีกแล้ว
โกรัน NBA น้องนักบาส
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยโอ้กูออกมาทุกอันเลยนี่ไง ว้าวมึงจะเอามึงโยนไม่ได้เดี๋ยวกูปรุงลูกชิ้นเลย
อยากโยนไปกูปรุงทุกชิ้นเลย
ไอ้ เหี้ยเอ้าไอ้พี่มันมีกู <laughs> มันมีกูดาวพี่
เลย
ปรุงด้วยออยน้อง
ไอ้พี่กูวันนี้กูอยากกินหมดนี่เลยกูหิวมากเลย ไอ้พี่ กูอยากวันนี้กูก็ดีเลยฝากมึงปรุงด้วยนะ
ครัวปัญญาอ่อน
วีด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 
เอาไก่กูอยู่สับปรุงตั้งนานตกแบบไปละ มึงจะบักน้ำพี่อะไรวะ
ไอพี่ไม่เป็นไรมีไก่เยอะเลยหันมาดู
วีดวีดหลบนะนะปะไม่รู้ไงว่าเจ้านั้นมันอันตรายขนาดไหน
ไอ้พวกเหี้ยนี่ปัญญาอ่อนกูก็ตั้งใจเล่นไอ้เหี้ย
ไอพี่ดูไอพี่ดู
ไอ้มึงไปดูนกจากสลามลูก
มองเหี้ยอะไรแก วิ่งเยี่ยวใส่เราพ่ออะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในเกมนี้ครับ Barbecue Simulator นะครับ
วิ่งเยี่ยวเล ย
เยี่ยวตีดเลย
ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์คลิปให้พวกเราด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เยี่ยวใส่หมาเลย
นอนเยี่ยวพุ่งกันเนาะ
ไอ้เหี้ยแล้วท่อฉี่มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เยี่ยวใส่เลย
ซ้ำศพ